หนึ่งสองสาม
น้องจะโมเช้า
น้องไดมอนด์ทำอะไรครับ
น้องจะมา จะเย็ดฝามัน
สระว่ายน้ำ สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกครับ
สนุกครับ ให้น้องจะไม่เช้า
ครับ
ให้น้องจะมัน
แล้วน้องไดมอนด์เอาอะไรมาเล่นบ้างครับ
เอาอะไรเย่
เอาอะไรมาเล่นบ้างครับ
เอาอะไรเย่
เอาเรือ
เอาอะไรเย่
แม่แม่เห็นน้องไดมอนด์เอา รถมาเล่นด้วยนี่ครับ
เอา เอาให้กินกินหมดหมด
นั่นไงรถนะครับ โอ้โห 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 สนุกไหมครับ อุ้ย <laughs> อะดึง ดึง ดึง ให้ ให้แม่แม่ร้องเพลงให้ฟังไหมครับ โอ้ ทะเลแสนงาม ไดมอนด์ครับ เข้าไปครับ ยุงกำลังตอมครับ ไดมอนด์
ไม่อยากอยากเยอะแยะ
โยกเยกปัดยุงบนหัวด้วยครับ โยกเยกเอ่ย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ ม้าหางงอกอดคอ โยกเยก เออ โยกเยกเอ่ย ไดมอนด์ร้องเพลงด้วยสิครับ น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ ม้าหางงอกอดคอ ดึงดึง เสร็จหรือยังครับ
ไม่เจ็บ
แล้วไดมอนด์จะให้แม่ถ่ายอะไรอีกครับเนี่ย
วิดีใส่วิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ ครับ
เอารอให้หมด เอารอให้หมดหมด
เหรอครับ
ไม่เอา
ถ่ายให้แม่แม่ถ่ายวิดีโอ ไดมอนด์ต้องร้องเพลงให้แม่แม่ฟังด้วยสิครับ
โอ้ย อะไร โอ้ย ไม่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 บอกอย่าหน้าท้ายเลย
อย่านะคะเลยเหรอ ต้องเปิดด้วยเหรอ หนูร้องเองไม่ได้เหรอ
มือ มือรอเอได้
อ่าไหนลองร้องดูสิ
อย่านะคะ
อย่านะคะ อย่านะคะเหรอลูก
ข้าวไทย
<laughs>
แม่ไม่บอก แม่แม่ไม่บอกแม่ไม่บอก โอ้ยอะไรดี
เอาอะไรดีครับ
เอาอย่างนี้จะแม่ไม่บอกอย่างนี้ได้เลย
อืม เอาอันนี้ดีกว่า
เอา
แมงมุมลายตัวนั้น
เอาเอาอย่างนี้ค่ะ
อืม แล้วแม่แม่เปิดแล้วแม่แม่จะเอาอะไรถ่ายล่ะ
อย่าได้อย่างนี้ค่ะ
อย่านะคะ ต้องเปิดกับอันอื่นสิ เปิดกับโทรศัพท์ไม่ได้ แม่แม่ไม่มีอะไรถ่าย แม่ต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อืม อ่ะงั้นบายบายก่อน
ไม่ไหว
บายบาย อย่าลืมกด
ยายให้จบ ไอ้จมันนะ
ครับ
ตับ
หันมามองกล้องด้วยสิ อย่าลืมกด
ยายจบ จีให้นบานา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้น้องไดมอนด์ด้วยนะครับ อันไหนลองพูดดูสิ ไปแล้ว ยาวเกินเหรอ อันไหนไหนไหนลองพูดดูใหม่สิ อย่าลืมกดอะไรลูก
ยายให้หนูจมันนะ ยายจบเจให้หนูจมันจ้า
บายบาย
บ๊ายบาย
เก่งจังเลย